กลับไปมึงซ้อมต่อไหมเนี่ย
กลับบ้านดิ
กลับบ้านเลยเหรอ
กลับบ้านเลย
พวกได้กลับบ้านปะ
ไม่
ซ้อมต่อเลยเหรอ ธกส มีอะไรจะพูดไหมครับ
หลังจากวีคเนี้ยเราจะเป็นศัตรูกัน
ใช่
เพราะนายนนท์
ธกส
Yes.
ธกส เจอผมแน่ ธกส ธกส ต่อ หลังจากนี้เราต้องแข่งเจอกันอีกแล้ว
ใช่ ดีป่ะ ดีป่ะ เอาลงไป
กับนนท์วิทย์ ธกส ไม่ต้องคุยกันแล้วนะ
คือหลังจากนี้เราจะไม่รู้จักกันใช่ไหม
ไม่รู้จักกัน
อ้าว
เล่นด้วยกันสนุกสนุกเนาะ เจอไอ้กาย เอาไอ้กายนะ
มาดิ มา มา จับไอเลย
ปล่อยยิงเลย ปล่อยยิงเลย
คอล้มแน่
ปล่อยยิง ปล่อยยิง
ปล่อยยิง
ปล่อยยิง
ไม่ เดี๋ยวโซเต็มหน้า
ไม่โซ โดน
โซเต็มหน้า
มันลง ลง ลง ลง
วันนั้นที่แข่งกันนะ แข่งชูสามกันก็ไอก็ชนะ
อ่ะ อันแรกได้เท่าไหร่นะ
อันแรกได้อะไร ก็สามลูกติดไง ไอก็ได้ก่อน
ไม่ อันนั้นยังไม่จบ
จบแล้ว
ยังไม่จบ
จบแล้ว
แต่ตอนห้าลูกอะ
อ๋อ
ห้าลูกอะคุณได้ศูนย์
ได้ศูนย์ได้ยังไง
ได้ศูนย์ คุณเป็นคนวิดพื้น